สวัสดีครับ วันนี้ผมขอต่อเรื่องพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม ข้อมูลใหม่ เป็นการ ต่อในตอนแรก อันนี้เป็นตอนที่สองนะครับ ก็จาก คุณสมพรมูลศิวะ ท่านที่ได้ให้ข้อมูลมาเมื่อ ครั้งที่แล้ว อันนี้เป็นข้อมูลใหม่ ซึ่งอยู่ในคลิป ของพระสมเด็จวัดระฆังดูอย่างไร ของผมที่เผยแพร่ไปทาง YouTube ในรู้สึกจะเป็นคลิปที่3หรือที่4นี่แหละครับ ท่านก็ได้ พิมพ์มาใน ช่องของการแสดงความคิดเห็น ผมขออนุญาตนำมาอ่านทุกตัวอักษรนะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลใหม่ที่จะให้ท่านไป พิจารณา ให้ท่านที่สนใจไปพิจารณาดูนะครับว่า มีความแตกต่างหรือเหมือน หรือตรงข้ามกับสิ่งที่ เราท่านเคยได้รับข้อมูลมาอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์ ก็ต้องขอขอบคุณคุณสมพร มูลศิวะไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสิ่งที่ท่านให้ความเห็นมานั้นก็คือ ขออนุญาตนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์น้ำหมาก เป็นพิมพ์แบบเกตไม่ทะลุซุ้มองค์น้ำหมากนี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ของ ขอทานโทษนะของอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณครับ ซึ่งเป็นองค์ดังองค์หนึ่ง คุณสมพรก็ได้ให้ความเห็นว่า พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์น้ำหมากเป็นพิมพ์แบบเกตไม่ทะลุซุ้ม ซึ่งจะพบเห็นพิมพ์ทรงนี้น้อยมากๆในวงการเห็นมีแค่องค์นี้องค์เดียวเท่านั้น องค์น้ำหมากไม่ได้จุ่มรักน้ำเกลี้ยงมาแต่แรกครับ แต่ทารักจีนเหมือนองค์อื่นๆรักจีนแห้งจะสี น้ำตาลแก่อมม่วงแต่เพราะพระองค์นี้โดนมือจับสัมผัสผิวคราบรัก ไม่ถูกวิธี ทำให้คราบรักเปียกชื้น คืนตัว จมลงเป็นเนื้อเดียวกันกับผิวพระ การตัดขอบพระสมเด็จท่านใช้มีด คมๆมาตัดครับ โดยวางคมมีดลงตามเส้นบังคับแม่พิมพ์ แล้วใช้ค้อนทุบเคาะ หรือตอกลงบนสันมีดโป๊กเดียวให้เนื้อขาด คำว่าตอกตัดในที่นี้หมายความว่าเขาใช้ค้อนตอกสันมีดลงไป ไม่ใช่เหลาผ่าไม้ไผ่เป็นตอก มาตัดอย่างที่เล่าในนิยาย อย่างคำว่าตอกเสาเข็มตอกหลักตอกตะปูอย่างนี้เป็นต้นครับ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังกดพิมพ์แล้ว เคาะ ออกจากบล็อกแม่พิมพ์เนื้อองค์พระจะแน่น เขาใช้แผ่นไม้กดหลัง ไล่น้ำมันตังอิ้วออกจากเนื้อพระให้ได้มากที่สุด จึงทำให้พระติดพิมพ์ชัดทุกรายละเอียดด้วย จะเอาตอกไม้ไผ่มาตัดมันตัดได้ครับ แต่องค์พระจะพังเสียหายเสียรูปทรงได้เพราะต้องใช้วิธีเลื่อยหรือหั่น กว่าเนื้อจะขาดออกจากกัน รับรองว่า องค์พระเละแน่ครับ พระสมเด็จสร้างจากปูนเปลือกหอยเผา ปูนที่คนแก่คนโบราณทาใบพลูกินกับหมาก ปูนที่ใช้อิฐก่อสร้างวัดสร้างเจดีย์ปูนที่ช่างปั้นใช้ปั้นตกแต่งลวดลายตามวัดวาอารามต่างๆปูนเปลือกหอยมีคุณสมบัติคายน้ำได้อย่างดีเยี่ยม และมีความเหนียวหนืดยึดติดกับผิวสัมผัสอื่นๆได้ดี เนื้อปูนละเอียดเนียนจึงเหมาะ เอามาเป็นเนื้อมวลสารหลัก ใช้สร้างพระสมเด็จหาได้ง่ายด้วย น้ำมันตังอิ้วจริงๆแล้วชื่อก็บอกว่าเป็นน้ำมันไม่ใช่กาว จึงเป็นตัวช่วยลดความเหนียวของเนื้อปูนลง สามารถปั้นขึ้นรูปเนื้อปูนได้ น้ำมันตังอิ้วช่วยไม่ให้เนื้อปูนติดในบล็อกแม่พิมพ์ตอนกดพิมพ์ ตอนเนื้อพระแห้งน้ำมันตังอิ้วซึมออกจากเนื้อพระแห้งเป็นคราบตะกอนสีแดง สีน้ำตาลสีนวลแห้งเหมือนสีฝุ่น น้ำมันตังอิ้วทำให้เนื้อพระสมเด็จดูหนึกนุ่มชุ่มชื้น ตาเมื่อมอง เมื่อสัมผัส เชื่อที่เซียนเล่นแต่อย่าเชื่อที่เซียนเล่าครับ เชื่อที่เซียนเล่น แต่อย่าเชื่อที่เซียนเล่า อันนี้เป็นคำพูดของคุณสมพรนะครับ ข้อมูลอัตชีวประวัติท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีตามบันทึกฉบับของมหาอมาตย์ตรีพญาทิพย์โกษาวงเล็บสอนโลหนันท์ กล่าวไว้ว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จเกิดวันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน ผ่านไปเมื่อวานนี้นะครับ พุทธศักราช 2331 ณ บ้านบางขุนพรหมกรุงเทพ ครอบครัวทำอาชีพค้าขาย ปักใต้ล่องขึ้นไปขายเมืองเหนือ คนที่เกิดบ้านไก่จ้นตำบลท่าเรืออยุธยานั้นคือหลวงปู่ลำพู ดังคปัญโย อดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่บางขุนพรหมหรือวัดใหม่อมตะรังสี เกิดพุทธศักราช 2444 ห่างจากองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์100 กว่าปีนะครับ ครอบครัวของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จได้อพยพขึ้นไปปักหลักทำมาค้าขายรวมกับญาติญาติและแขวงเมืองพิจิตร ท่านบรรพชา บวชเณรประมาณปีพุทธศักราช 2341 ณ วัดใหญ่เมืองพิจิตร มีท่านพระครูใหญ่บวชให้ เรียนหนังสือในสำนักท่านพระครูวัดใหญ่เมืองพิจิตร แล้วไปเรียนต่อในสำนักท่านพระครูวัดเมืองชัยนาทบุรี ต่อจากนั้นประมาณปี 2346 ลงมาเรียนในสำนักพระอาจารย์แก้ววัดบางลำพูบน และในสำนักพระโหราธิบดีพระวิเชียรกรมราชบัณฑิต ประมาณปี 2348 พระโหราธิบดีพระวิเชียร พาสามเณรโตเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร กรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระราชวัง ทรงปลื้มปิติสมนัตยิ่งนักทรงโปรดสามเณรโตอย่างมาก ทรงอุปถัมภ์สามเณรโตรับสั่งมอบภารกิจ อุปถากให้พระโหราธิบดีพระวิเชียรและเสมียนตราด้วง มีรับสั่งให้ย้ายสามเณรโตลงมาอยู่วัดมหาธาตุ จะได้อยู่ใกล้ๆฟ้า เรียนในสำนักสมเด็จพระสังฆราชถึงปี 2351 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร รับสั่งให้พระโหราธิบดีนำสามเณรโตขึ้นไปบวชพระที่วัด ตะกะไร เมืองพิษณุโลก แทนฟ้า วางฎีกาอาราธนาสมเด็จพระพนรัตน์วัดระฆัง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์แก้ววัดบางลำพูบน พระอธิการวัดตะไกร เป็นพระครูสวด แต่งตัวเวียนเทียนทำขวัญนาคแบบอย่างนาคหลวง ทำพิธีอุปสมบทวันที่15วันขึ้น15ค่ำเดือน6ได้รับฉายาว่าพรหมรังสี ต่อจากนั้นกลับมาอยู่วัดมหาธาตุข้ามไปเรียนในสำนักวัดระฆังกับสมเด็จพระพนรัตน์พระอุปัชฌาย์ ข้อมูลที่กล่าวว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จบวชเป็นนาคหลวงที่วัดพระแก้ว มีสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้นั้นเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นข้อเท็จจริงทั้งสิ้น ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จอุปสมบท เป็นพระภิกษุในปีพุทธศักราช 2351 สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสุข ญาณสังวร ได้รับโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชในปี 2363 ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จบวชมาแล้ว 12 ปี เป็นมหาโตอยู่วัดมหาธาตุ ดูปีเกิด ดูปีบวชเทียบกับปีที่สถาปนาสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสุข ญาณสังวรจะพูดบิดเบือนเป็นอย่างอื่นไม่ได้เด็ดขาด อันนี้จบ ข้อมูลใหม่ ขอทานโทษของคุณสมพร ศรีรศิวะ เป็นภาคที่2ครับ ผมคงจะไม่กล่าวอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่คุณสมพรบันทึกไว้นะครับ เพียงแต่ขอ ขอบคุณ คุณสมพรมูลศิวะ ซึ่งได้กรุณา บันทึกรายละเอียดต่างๆ ที่ยืดยาวตามที่ผมกล่าวมาแล้ว2 ครั้ง ผมว่าเป็นประโยชน์นะครับ ต่อทุกๆท่านที่จะ นำข้อมูลนี้ไปพิจารณา เปรียบเทียบกับข้อมูลที่ท่านได้รับ แล้วก็หาข้อ ตรงกันหาข้อ ที่แย้งกันหาข้อที่เป็นตรงกันข้าม มาพิจารณาดูว่า เราควรจะเชื่อข้อมูลของใคร หรือควรจะมารวมกันเป็นข้อมูลใหม่ ที่ถูกต้องตามที่เราเห็นควร ก็จะเป็น คุณูปการต่อวงการสะสมพระเครื่องพระบูชาไทย อย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในอนุชนรุ่นหลังเราครับผมว่าเรามาช่วยกันอย่างที่คุณสมพรทำนี่นะครับ ได้ประโยชน์ ทุกๆฝ่ายครับ ขอบพระคุณครับวันนี้ขอ พอเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ